สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับตัวกองทุนรวมประเภทต่างๆนะครับ ผมเคยเปิดไปในโพสต์ในแฟนเพจนะครับว่าใครอยากรู้จักหรืออยากให้รีวิวกองทุนตัวไหนก็ให้ไปพิมพ์ไว้นะครับ หรือในกลุ่ม LINE เองก็ตามนะครับ ผมก็ไปพิมพ์ไว้เหมือนกันว่าใครอยากจะให้รีวิวกองทุนตัวไหนนะครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อมาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมหาเวลามานั่งรีวิวให้ฟังนะครับ วันนี้จะเป็นกองทุนตัวแรกเลยนะครับ ก็คือกองทุนเปิด K ดัชนีหุ้นจีนนะครับของทางกสิกรไทยเองนะครับ ก็มีชื่อย่อว่า K-CHX นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับโอเค ไปดูกันเลยครับโอเค เริ่มแรกนะครับ เวลาที่เราจะสนใจกองทุนอะไรเนี่ยเราสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ KCHX แบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า เราก็เข้าเว็บของกสิกร Asset นะครับที่เขาเป็นคนที่จัดตั้งกองทุนนี้เข้ามานะครับพอเปิดมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีการบอกว่า หน่วยลงทุนมูลค่าหน่วยลงทุนนะครับมีอะไรมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยว เราค่อยมาว่ากัน เพราะว่าจุดประสงค์เราคือไม่ได้จะมาดูว่า มูลค่าหน่วยลงทุนเท่าไหร่นะครับมีเงินอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวไส้ในกันนะครับมันก็จะมีบอกสรุปคร่าวๆว่ากองทุนมีความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับมีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นการสรุปรวมตรงนี้นะครับถ้ายังไงแล้วเนี่ยผมอยากจะให้นักลงทุนทุกคนนะครับหรือคนที่กำลังสนใจกองทุนตัวนี้ เข้าไปดูไส้ในดีกว่านะครับว่าไส้ในของมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วถามว่าไส้ในมันเปิดดูตรงไหนนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าของกสิกรจะอยู่ตรงนี้เลย ตรงที่เขียนว่าดาวน์โหลดเอกสารตรงนี้นะครับเราก็กดเลือกหนังสือชี้ชวนนะครับตัวที่เป็นส่วนสรุปสาระสำคัญนะครับเราสามารถกดตรงนี้ไปได้เลยนะครับพอกดปุ๊บมันก็จะเด้งมาเป็นหนังสือแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในแต่ละหน้าแต่ละส่วนกันนะครับว่าจุดไหนที่เราควรจะต้องสนใจบ้างนะครับโอเคพอเข้ามาในหน้าตาของตัวหนังสือชี้ชวนนะครับก็มันจะใช้คำนี้นะครับชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าตา pattern มันนะครับมันจะคล้ายๆกันทุกๆบลจ.เลยทุกๆกองทุนเลยนะครับส่วนแรกคือทางขวามือมันจะบอกชื่ออยู่นะครับว่าเป็นชื่ออะไรนะครับเราก็ดูก่อนว่าไอ้ที่เรากำลังสนใจเนี่ยถูกตัวหรือเปล่านะครับลงมาข้างล่างก็จะบอกว่าเป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับกองทุนรวมตราสารทุนคืออะไรตราสารทุนก็คือหุ้นใช่ไหมครับ ก็จะบอกไว้อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับเขาบอกว่าเป็นกองทุนรวมประเภทดัชนีหรือ Index Fund นะครับ Index Fund คืออะไรเคยอธิบายไปแล้วในเริ่มต้นลงทุนหุ้นกองทุนนะครับตัวกองทุนรวมดัชนีหรือ Index Fund เนี่ยนะครับก็คือการที่ว่ากองทุนเนี้ยเขาไปจำลองการซื้อขายหุ้นภายใต้กองทุนนะครับแล้วให้ได้ผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับดัชนีตัวที่เราไปยึดนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดัชนีหุ้นจีนตัวเนี้ยเขาไปลงในตลาดไหนนะครับแล้วก็เขาไปล้อเลียนกับไอตัวดัชนีชี้วัดตัวไหนนะครับโอเคทีนี้ก็บอกว่าเป็นกองทุนที่มีหน่วยลงทุนประเภท Feeder Fund นะครับ Feeder Fund หมายความว่ายังไงนะครับ Feeder Fund หมายความว่าเราเปิด KCHX ใน ไทยนะครับ นี่คือกองทุนในไทยโดยกสิกรใช่ไหมแต่ว่าสินทรัพย์ภายใต้ของกสิกรเนี่ยครับสินทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตของเขาตรงนี้เขาจะไปลงกองทุน ต่างประเทศนะครับ1ตัวหรือ2ตัวหรือ3ตัวแล้วแต่เลยนะครับเขาจะไปลงแบบนี้นะครับหมายความว่าเขาเนี่ยรับเงินใช่ไหมครับจากนักลงทุน นะครับเงินจะไหลมาที่กองทุนไทยใช่ไหมครับกองทุนไทยจะส่งเงินไปที่กองทุนต่างประเทศทีนี้พอกองทุนต่างประเทศทำได้ 10% สมมุติกำไร10นะครับบวก 10% มันก็จะมีค่าธรรมเนียมตรงนี้สมมุติค่าธรรมเนียมตรงนี้ 1% นะครับค่าธรรมเนียมตรงนี้ 1% เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลา return กลับมาที่ตรงนี้มันจะได้ 9% ถูกไหมครับแล้วก็ return ไปที่นักลงทุนก็จะเหลือ 8% อันนี้คือ feeder fund นะครับก็คือว่านักลงทุนน่ะในไทยเนี่ยก็มาลงทุนในกอง K-CHX นะครับเพราะว่าเราจะได้ลงทุนเป็นหน่วยบาทนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะไปแปลงหน่วยเงินเป็นอาจจะเป็น US ดอลลาร์เป็นหยวนก็ได้นะครับถ้าไปลงกองทุนที่เป็น list อยู่ในตลาดของจีนนะครับทีนี้ก็เอาไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะครับโอเคก่อนที่จะไปหน้า2นะครับมีการบอกรายละเอียดชัดเจนว่าการลงทุนในกองทุนรวมไม่ใช่การฝากเงินนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างว่าทำไมนะครับทีนี้ข้อแรกนะครับคุณกำลังลงทุนอะไรอยู่นะครับเขาบอกว่าเป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในหน่วยของกองทุน ตัวนี้ อันนี้คือกองทุนเนี่ยคือกองทุนต่างประเทศครับ กองทุนต่างประเทศที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับว่าเขาเนี่ยไปลงทุนในกองทุนนี้นะครับแล้วก็คือมันจะกลายเป็นว่า K-CHX นะครับระดมเงินมาแล้วก็เอาไปลงอันนี้ให้นะครับทีนี้มันก็จะมาบอกเดี๋ยวมันจะบอกรายละเอียดข้างล่างนะครับอันที่2เขาบอกว่ามีการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า 75% นะครับหมายความว่าเขาอ่ะไม่ได้เอาไปลงเป็นเงินไทยถูกไหมครับอย่างเงี้ยมัน list อยู่ในไหนนี่ HK คือฮ่องกงนะครับพอฮ่องกงเสร็จก็จะใช้ฮ่องกงดอลลาร์ในการเทรดถูกไหมครับเพราะฉะนั้น K-CHX เนี่ยตรงนี้ 75% หมายความว่าเอาไปใช้ตอนเปลี่ยนไทยบาทนะครับไปเป็น HKD ฮ่องกงดอลลาร์ก่อนจะเอาไปลงทุนนะครับอันนี้ก็คือบอกว่ามีการป้องกันความเสี่ยงนะครับวิธีป้องกันความเสี่ยงของเขาก็คืออาจจะไปตัว hedge ค่าเงินไว้นะครับว่า เวลาเงินอ่อนเงินแข็งเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับถ้าเขาบอก 75% หมายความว่าถ้ามีเงินอ่อนเงินแข็งเราจะกระทบแค่ 25% นะครับตรงนี้เขาก็จะบอกอยู่ว่ากองทุนหลักเนี่ยเป็นกองทุน ETF ที่จัดตั้งอยู่ในฮ่องกงนะครับมีนโยบายการลงทุนมีผลตอบแทนตามดัชนีหุ้นจีนฟุตซี่ไชน่า A50 นะครับตรงนี้คือนี่แหละครับดัชนีที่เราไปลงนะครับก็คือเป็น A share นะครับ A share ก็คือของจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองนะครับ แต่ตัวกองทุนจดอยู่ที่ฮ่องกงนะแต่ว่าเราไปล้อเลียนตลาดที่เป็น A share ของจีนนะครับทีนี้ลงมาข้างล่างนะครับข้างล่างบอกว่าเป็นการ โดยสรุปแล้วมุ่งเน้นผลประกอบการให้เคลื่อนไหวตามกองทุนหลักและกองทุนบริหารเงินใช้แบบเชิงรับนี่เคยอธิบายไปแล้วเนาะ passive management นะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับ A share 50 นะครับก็คือหุ้น 50 ตัวแรกของดัชนี A share นั่นเองนะครับทีนี้เขาจะบอกว่ากองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะที่จะการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนะครับต้องการรับผลตอบแทนในการลงทุนในหุ้นจีนนะครับและตรงนี้เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าผู้ลงทุนควรลงระยะยาวตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะครับทำไมเขาถึงต้องบอก 5 ปีนะครับเพราะว่า 5 ปีบวก ความเสี่ยง จะลดลงนะครับอันนี้มันมาจากเขาเรียกว่ามาจากย้อนหลังนะครับ ประวัติย้อนหลังเขามาทำมาแล้วว่าถ้าเกิดลงทุน 5 ปีเนี่ยความเสี่ยงมันจะน้อยลงนะครับทีนี้กองทุนรวมนี้ไม่เหมาะกับใครนะครับไม่เหมาะกับคนที่ต้องการจำนวนเงินแน่นอนหรือรักษาเงินต้นให้อยู่ครบอันนี้ดอกจันนะครับ ว่าเขาเน้นไว้แล้วนะว่ามันไม่แน่นอนและไม่ใช่คนที่ต้องการรักษาเงินต้นนะครับแล้วคำเน้นย้ำอันนี้สำคัญมากอย่าลงทุนถ้าไม่เข้าใจนะครับว่าลักษณะของกองทุนที่ลงและความเสี่ยงมันเป็นอย่างไรนะครับเขาก็จะบอกว่ากองทุนนี้นะครับลงทุนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้นะครับและก็ตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นของประชาชนจีนอย่างเดียวนะครับก็คือลงทุนในประเทศจีนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าการลงทุนในประเทศอย่างเดียวเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับเกิดสมมุติว่าประเทศจีนมีอะไรขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆกองทุนนี้มันลงจีนอย่างเดียวมันก็จะกระทบหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็จะเขียนไว้นะครับอาจจะมีลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยงในอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกไป 75% นะครับทีนี้เราลงมาดูข้างล่างนะครับแผนภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุนรวมนะครับมันจะมีตั้งแต่ต่ำสุดนะครับก็คือ1สูงสุดก็คือ8บวกนะครับตัวกองทุนรวมนี้อยู่ที่ตรงนี้6นะครับก็คือเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับ K-CHX อยู่ตรงนี้นะครับโอเคต่อไปเรื่องปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญนะครับอันนี้ก็จะบอกว่ามันคืออัตราความผันผวน ของราคาสินทรัพย์นะครับอยู่ที่ 15-25% หมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่า โดยเฉลี่ยแล้วนะครับความผันผวนของมันเนี่ย จะอยู่ที่ 15-25% นะครับสูงที่สุดตรงนี้อยู่คือมากกว่า 25 ก็ต้องบอกว่า K-CHX ที่อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่ามีความผันผวนสูงคำว่าผันผวนหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าถ้าตรงนี้คือจุดสูงสุด high แล้วตรงนี้คือ low นะครับ ก็ค่าตรงกลางนะครับอันนี้เราจะบอกว่ามันคือค่าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผันผวนสูงถ้าบอกสูงสุดมันก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับก็คือขึ้นสุดลงสุดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนสูงด้วยนะครับใครที่จะลงทุนก็ต้องอาจจะต้องได้เห็นแบบลบ40บวก40นะครับต่อไปนะครับความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในการลงทุนอันใดอันหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนของการลงทุนนะครับว่าในกองทุนนี้ไปลงทุนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือหน่วยลงทุนนะครับ 86.95% ตรงนี้คือตัวนี้ นะครับ ก็คือไปลงในตัวกอง ETF A50 นะครับ ส่วนที่ 2 คือบอกว่ามีตราสารเทียบเท่าเงินฝากอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 4%แล้วก็รวมเงินฝากด้วยนะ แล้วก็อื่นๆอีก 9%นะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ กองที่เป็น feeder fund แบบนี้ก็จะต้องลงตรงนี้ เราจะสนใจตรงนี้เป็นหลักนะครับ หน่วยลงทุนตรงนี้เขาไปลงอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่อย่างที่บอกว่าตรงนี้ก็เป็นเงินสดใช่ไหมครับ เพื่ออะไรเงินสดเพื่อรักษา สภาพคล่องนะครับ กรณีที่มีคนมาซื้อขายเยอะๆ เขาจะต้องมีเงินสดติดกองทุนไว้ด้วยนะครับ อันที่ 2 คือรักษาอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ เอาง่ายๆ รักษาอัตราการแลกเปลี่ยน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออื่นๆ ว่าอาจจะไปลงพวกพันธบัตรไว้ด้วยนะครับ ในการพักเงินก่อนที่จะไปลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะครับว่าไอ้ที่เราพูดถึงว่ากองทุนที่ไปลงเนี่ยมันลงในสัดส่วนอะไรบ้างนะครับ อุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งของเขาก็คือ financial 50% เลยนะครับ ต้องบอกว่าจีนเนี่ยธุรกิจที่เติบโตเยอะๆในจีนเนี่ยคือ financial นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นอันนี้ ก็เป็น consumer นะครับ พวกบริโภคต่างๆนะครับ อันที่ 3 คือเป็นพวกอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสัดส่วนตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเรื่องreal estate มี industry นะครับ แต่ว่าที่เน้นเลยนะครับสำหรับกองทุนจีน ก็คือ financial นะครับทีนี้ลงมาดูต่อนะครับ ข้างล่างมันก็จะเป็นแบบว่ารายละเอียดแล้วนะครับ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าไปลงกองทุนนะครับ เขาไปลง ETF ตัวนี้ 86.95% ใช่ไหม แล้วก็อื่นๆ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมก็จะมีบอกว่าไปลงอันนี้เป็นพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ก็อยู่ที่ธนาคารกรุงเทพ3ประมาณ 4%นะครับ แล้วก็แบงก์ของนิวยอร์กอีกประมาณ 0.4% 0.04%นะครับ ก็แล้วก็พอมาดูอุตสาหกรรมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ อะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลงมาข้างล่าง อันนี้มันมาลงบอกแล้วนะครับว่าสินทรัพย์ 10 ตัวแรกในกองทุนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกปิงอันนะครับ เป็น insurance นะครับ ก็เป็นตระกูลประกันนะครับ ก็ลงอยู่ในสัดส่วน 12.85%เลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีหุ้นตัวอื่นๆอยู่ข้างล่างนะครับ ก็อาจจะเห็นข้างล่าง บางคนก็สามารถที่จะเอาพวกนี้ชื่อพวกนี้นะครับ ไป search ต่อได้นะครับ ว่าธุรกิจเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราน่าสนใจบ้างว่าเราจะลงทุนตรงนี้ดีไหมนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เก็บนะครับ ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราควรจะดูยังไงนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับ การจัดการผู้ดูแลผลประโยชน์นายทะเบียนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดถ้าเราจะแบบสำหรับมือใหม่เลยนะ ว่าจะดูไงดูตรงนี้ครับ รวมค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะครับ รวมค่าใช้จ่ายดูตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็บอกว่า maximum ตรงนี้ อันนี้คือ max นะครับ ก็คือสูงสุดจะไม่เกิน 4%โดยประมาณอ่ะ 4%นะครับ แต่เก็บจริง ส่วนใหญ่เราจะโฟกัสว่าปัจจุบันเก็บจริงเท่าไหร่นะครับ เก็บจริงอยู่ที่ 0.6 069% นะครับ 0.6069% นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมุติว่ากองทุนมันบวกขึ้นมาที่ 1% นะครับ เขาจะมีเรื่องของ NAV ใช่ไหมผมเคยอธิบายไปแล้วว่า NAV มันเท่ากับราคาที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือบวกหรือลบใช่ไหม ราคาบวกหรือลบแล้วก็ลบด้วยค่าธรรมเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่เปลี่ยนไปนะครับผมบอกว่ามันบวก 1% ลบค่าธรรมเนียมที่ 0.6069% นะครับเพราะฉะนั้น NAV ที่จะได้ออกมาเนี่ยมันจะประมาณนะครับ 0.39 นะครับอันนี้ผมประมาณเอานะขี้เกียจคิด เพราะฉะนั้นเนี่ย NAV ที่เราจะได้เนี่ยแม้ว่ากองทุนหลักจะบวก 1% แต่เราจะได้แค่นี้นะครับเราจะได้แค่ตรงนี้ ตัว 0.39% นะครับอันนี้คือ รวมค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาเราลงกองทุนรวมเนี่ยเราจะต้องโฟกัสตรงนี้นะครับว่าควรจะมีค่าธรรมเนียมที่ไม่สูงมากเพราะไม่งั้นมันจะกัดกินไปเรื่อยครับมันจะกัดกินตัว NAV เราไปเรื่อยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดไปในไกลๆเนี่ยเวลาเราลงทุนสัก1ปีเนี่ยเราโดนหักเป็นสมมตินะนี่ 0.6% นะครับ ได้ล้านหนึ่งก็หายไป 60,000 ใช่ไหมครับ ถัดไปอีกเป็น10ล้าน100ล้านมันโดนเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายลงค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นรายละเอียดบอกว่าโอเคสิ่งที่เราน่าสนใจอีกนะครับข้างล่างก็คือบอกค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมการขายหน่วยนะครับ Front end fee นะครับคำว่าขายหน่วยตรงนี้หมายถึงว่ากองทุน ขาย ให้เรานะครับ มันเท่ากับว่าเราค่าธรรมเนียมในการซื้อนั่นเองนะครับ นะค่าธรรมเนียมในการซื้อมีอยู่ว่าสูงสุดไม่เกิน 1.5 แต่ตอนนี้ยกเว้นอยู่นะครับทีนี้ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อหน่วยคืนรับซื้อหมายความว่าไงหมายความว่ากองทุน รับ จากเรานะครับหมายความว่ามันคือการขายนะครับขายกองทุน ส่วนอันนี้คือซื้อนะครับ โอเคเวลาขายเราเสีย 0.15% ด้วยนะครับสมมุติว่าเราบอกว่าเรามีตอนนี้เราบวกกองทุนเราบวกมา100บาทนะครับ เราจะทำการขายเราจะถูกหัก100ลบด้วย 0.15% นะครับลบ 0.15 บาทนะครับก็เท่ากับ 99.85 บาทนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะขายได้นะครับ มันมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับโอเคนะทีนี้ค่าธรรมเนียมการซื้อเข้าหลักทรัพย์นะครับก็คือตัวเวลาที่เขาจะไปซื้อมาเนี่ยเขาจะโดนเก็บจากต้นทางอยู่แล้วที่ไปลงไอตัว กองทุนของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีบอกไว้ว่าเขาโดนตรงนี้มานะครับ ส่วนค่าอื่นๆก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับ เราสนใจตรงนี้นะ เวลาเราลงทุนเราสนใจ 2 ส่วนนี้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการซื้อการขายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่ายกเว้น แต่เวลาขายเนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของผลดำเนินการนะครับ ก็คือว่ากองทุนนี้มันมี performance เป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเอามาคือเวลาเราจะวัดว่ากองทุนนี้เก่งไม่เก่งนะครับ ก็คือเราต้องหาตัวดัชนีชี้วัดหรือ benchmark นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็จะเอาไอ้ตัวดัชนีนี่แหละมาเป็นตัวดัชนีชี้วัดนะครับ แต่ว่าทีนี้มันมีอยู่ 2 สิ่งที่เราต้องคำนึงตรงที่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ตัวกองทุน K-CHX เนี่ย มันมีการป้องกันความเสี่ยงใช่ไหม ป้องกันอยู่ 75% ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลากองทุนเวลาเอามาเปรียบเทียบทำ benchmark เนี่ยเขาเลยทำ2ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบด้วยดัชนี FTSE China A50 นะครับ เอาแบบป้องกันความเสี่ยงการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ ตามสัดส่วนของสัญญาป้องกันความเสี่ยงประมาณ 75% นะครับ อันนี้ก็คือใกล้เคียงของเรานะครับ แต่อีกอันนึงเขาบอกว่าเอาแบบตามสัดส่วนที่ไม่ได้ทำการป้องกันความเสี่ยง 25% เลยนะครับ ก็คือเป็นการผสมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างล่างนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 58 แล้วกันนะครับ สีเขียวคือกองทุน สีเทาคือดัชนีชี้วัดกองทุนนะครับ สีอย่างแรกปี 58 เราจะเห็นว่ามันต่ำกว่าทำ performance ได้ต่ำกว่าตัวดัชนีชี้วัดนะครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของค่าเงินที่เข้ามานะครับ ปี 59 ยังต่ำกว่าเหมือนกัน 60 ต่ำกว่านะครับ 61 ใกล้เคียงนะครับ 62 มากกว่าแล้วนะครับ ทีนี้เราลงมาลงรายละเอียดกันดูว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ บอกว่า ปี 58 นะครับ บวกมาอยู่ที่ 7% นะครับ ปี 59 ลบ 7% ปี 60 บวกต้อง 26% เห็นไหมอย่างที่บอกว่ามันมีความผันผวนสูงมากเลยนะครับ ปีที่ 61 นะครับ ลบถึง 23% นะครับ แล้วก็ปี 62 ล่าสุดนะครับ บวกมาอยู่ที่ 35% นะครับ ถ้าเราวาดกราฟได้นะครับ ภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความผันผวนสูงมากนะครับสำหรับกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้นล้วนๆแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าผลตอบแทนในวันที่มันดีเนี่ยมันดีจริงไหมก็ดีจริงนะครับ บวก 26 บวก 30 แต่วันที่มันลบก็ลบ 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาตามความเสี่ยงของคุณด้วยนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ว่ากองทุนนี้เคยมีผลขาดทุนสูงสุดในช่วง 5 ปีเท่าไหร่นะครับเขาก็บอกมาว่า 31.71% นะครับ ตรงนี้ปกติเราจะเรียกมันว่า maximum drawdown นะครับ หรือปกติเขาจะเรียกตรงนี้หรือว่า MDD นะครับ maximum drawdown เพื่อดูว่าเคยต่ำสุดในรอบ 5 ปีเนี่ยคือลบ 31.7 เลยนะ ถ้าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยก็ อย่าไปลงเลยครับ มันน่าเป็นห่วงเวลาเราที่ลงทุนแล้วเราเห็นว่าโหติดลบ31เราจะทำยังไงดีนะครับพอตรงนี้เขาบอกอยู่แล้วว่าวันที่มันลดลงไปเยอะที่สุดเนี่ยคือลบ31นะครับเราต้องทำใจยอมรับตรงนั้นให้ได้ด้วยนะครับความผันผวนของการดำเนินการนะครับ 19.91% ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกองทุนนะครับเราก็มาดูตอนสุดท้ายว่า K-CHX นะครับการดำผลการดำเนินการย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาก็คือบวกมา 5% นะครับเทียบกับดัชนีชี้วัดที่เป็น Index เลยนะครับอยู่ที่ 8.93% นะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันมีแกลบที่ต่างกันอยู่ประมาณ 4% เลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเรื่องแรกที่จะทำให้ไม่เท่ากันคือ 1. ค่าเงินครับ บาทกับหยวน ไม่บาทกับฮ่องกงดอลลาร์ นะครับวันไหนเงินแข็งวันไหนเงินอ่อนมีผลกระทบนะครับส่วนที่2คืออะไรนะครับส่วนที่2คือ เรื่องของค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมมี2อย่างครับค่าธรรมเนียมจากกองต้นกองหลักนะครับ กับ K-CHX นะครับ คือค่าธรรมเนียมกองหลักก็มีครับเวลาเราไปซื้อกองหลักอ่ะมันจะถูกหักค่าธรรมเนียมค่าซื้อ ค่าขายถูกไหมครับค่าจัดการ CHX ก็มีอีกครับ ตัว CHX ก็จะมีอีกเวลามาเก็บเรามีซื้อ มีขายมีจัดการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ตรงนี้มีความแตกต่างกันอยู่ถึง 4% นะครับก็ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นกองทุนดัชนีแบบนี้มันไม่ควรห่างกันถึง 4% นะครับก็ ต้องรอดูกันยาวๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ความผันผวนเขาบอกแล้วนะตั้งแต่จัดตั้งมา 19.91% ความผันผวนดัชนีชี้วัด 19.94% นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันตรงนี้ทีนี้ลงมาดูข้างล่างนะครับข้อมูลอื่นๆเขาบอกว่านโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับไม่จ่าย แปลว่ากองทุนรวมนี้ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ อันที่2คือผู้ดูแลผลประโยชน์คือบมจ.ธนาคารกรุงเทพนะครับ อธิบายเพิ่มเติมไปนิดนึงนะครับว่ากองทุน จัดตั้งโดย กสิกรถูกไหมครับ แต่ คนที่ดูแลเงินเนี่ย คนดูแลเงินเนี่ยคือธนาคารกรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าสมมติว่ากสิกรเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการจัดการกองทุนจนกองทุนเนี้ย หรือกสิกรเองเนี่ยต้องปิดตัวลงนะครับแต่เงินของเราเนี่ยจะยังอยู่กับผู้ดูแลเงินก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการทำแบบนี้ก็คือว่าผู้จัดตั้งกองทุนกับ คนที่ดูแลผลประโยชน์เนี่ยเป็นคนเดียวกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูต่อนะครับ อายุโครงการไม่มีกำหนดนะครับวันจัดตั้งปี58บอกไว้แล้วเนาะ ขนาดกองทุนนะครับ400ล้านนะครับวันที่ทำการซื้อขายนะครับเราสามารถทำการซื้อขายได้ทุกวันนะครับใน 8:30 นถึงบ่าย 2เท่านั้นนะครับอันนี้ย้ำนิดนึงสำหรับจีนเนี่ยมันจะปิดบ่าย 2นะครับสำหรับกองอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็น บ่าย 3:30นะครับของจีนปิดบ่าย 2เพราะว่าตลาดเขาปิดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะ ซื้อตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเน้นย้ำแล้วนะว่าบ่าย 2นะครับมูลค่าการซื้อครั้งแรกนะครับ500 บาทนี่คือขั้นต่ำนะครับซื้อครั้งถัดไป500 บาทนะครับหมายความว่าไงซื้อวันแรกซื้อ500ซื้อครั้งถัดไปก็ต้องบวกไปอีก500นะครับขั้นต่ำนะครับแต่ซื้อมากกว่านี้ได้นะไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าต้องซื้อขั้นต่ำ500เวลาขายคืน500 500เหมือนกันเวลาเท่ากันนะครับทีนี้อันนี้จุดน่าสนใจนะครับระยะเวลาการรับเงินในการขายคืนนะครับสมมุติเราขายคืนนะครับผมมีวันอย่างนี้วันที่20 21 22 23นะครับ เขาบอกว่าเราทำการขายคืนวันนี้หรือตัว T นะครับ T ย่อมาจาก transaction นะครับ transaction หรือการทำการซื้อขายนะครับเราทำวันนี้เขาบอกว่าเราจะได้รับเงินเนี่ย T บวก3นะครับอันนี้คือ T บวก1 T บวก2และอันนี้คือ T บวก3นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เงินวันนี้นะครับขาย20เราจะได้เงินวันที่23นะครับ T บวก3โอเคเข้าใจนะครับ ก็เขาบอกไว้อยู่แล้วคือ3วันหลังจากทำการซื้อขายทำการขายคืนนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่ง NAV NAV นะครับประกาศ T บวก1นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าสมมุติว่ากองทุนจากจีนเนี่ยปรับตัว1วันนะครับของเราเนี่ยจะมาชี้แจง NAV เนี่ยไม่เกิน T บวก1 1วันนะครับก็บางทีข้อมูลมันจะไม่เรียลไทม์อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่ว่ากองจีนบวก5วันนี้แล้ว กองไทยจะมาบอกเลยว่าบวก5นะครับมันอาจจะ บวกไปอีก1วันก่อนนะครับคือมาแจ้งย้อนหลังแจ้งล่าช้า1วันนะครับทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวตัวกองทุน K-CHX นะครับก็ต้องบอกงี้ครับเนื่องจากมันเป็นกองทุนรวมดัชนีนะครับแล้วมันไปลงทุนใน ตัวกองทุนที่เป็นกองทุนดัชนีอีกเหมือนกันในตลาดฮ่องกงนะครับโดยที่ไปล้อเลียนดัชนีจากจีนนะครับมันจะวุ่นวายนิดนึงนะฟังดูแล้วจะงงๆหน่อยนะครับแต่ว่าหลักการแล้วก็คือมันเป็นกองทุนรวมดัชนีหมายความว่าตัวดัชนี A share ของจีนเนี่ยวิ่งไปทางไหนขึ้นลงเนี่ยมันก็จะวิ่งตามนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวกองทุนตัวแรกนะครับของเพจไดอารี่การเงินนะครับก็เป็นกองทุนรวมกองทุนเปิด K ดัชนีหุ้นจีนนะครับหรือตัวย่อ K-CHX นั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะดูกองทุนรวมตัวอื่นๆนะครับสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะว่าอยากดูตัวไหนนะครับผมจะพยายามรีวิวอย่างเงี้ยให้ได้สักอาจจะ week ละตัว2ตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการมานั่งอ่านเหมือนกันเนาะว่าตัวหนังสือชี้ชวนเขาบอกอะไรยังไงนะครับก็ใครสนใจตัวไหนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ยังไงฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับกดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเพจของ Daily การเงินใน Facebook นะครับสามารถไปติดตามกันได้ก็จะมีแนวคิดดีๆนะครับข้อคิดหรือว่าใครเป็น top fan บางทีผมก็โพสต์บอก ไปแล้วกันนะครับว่ามันจะมีการตลาดจะ คาดว่าจะเป็น up trend หรือเป็น down trend นะครับว่าจะมีโอกาสปรับตัวลงหรือปรับตัวขึ้นอะไรแบบนี้ก็เล็กๆน้อยๆแจกกันไปนะครับก็ไปฝากติดตามกันด้วยทุกช่องทางเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับไดอารี่การเงินวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ